คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าเหตุผลเดียวที่คุณยังไม่ร่ำรวย ก็เพราะคุณยังคิดเหมือนคนที่ยังไม่ร่ำรวย ฟังดูเหมือนเหลวไหลใช่ไหม แต่ขอผมเล่าอะไรบางอย่างให้คุณฟังนะผมเคยล้มละลายมาก่อน เป็นหนี้มากกว่ารายได้แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็รู้ดีในใจว่า ผมจะกลายเป็นเศรษฐีในสักวัน ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น ง่ายมาก ผมเปลี่ยนวิธีการทำงานของจิตใจตัวเอง และนี่แหละคือสิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบตอนนี้ เพราะก้าวกระโดดทางการเงินครั้งต่อไปของคุณ ซึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวดูสิสิ่งที่ขัดขวางคุณไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่เป็นสิ่งที่วงเวียนอยู่ในหัวของคุณความคิดจำกัดเดิมๆความกลัวเก่าๆความเชื่อที่ได้รับสืบทอดมา ผมได้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยวิธีที่เจ็บปวดตอนที่ผมเริ่มต้น ผมไม่มีวุฒิการศึกษา ไม่มีประสบการณ์และเป็นหนี้ท่วมหัวคุณเคยรู้สึกไหมเวลาเห็นบิลแล้วรู้สึกคลื่นไส้ในท้อง ผมรู้จักความรู้สึกนั้นดีเลยล่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเป็นอัมพาตจริงๆ ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีแต่เป็นความเชื่อเงียบๆว่า ผมไม่มีทางทำได้และผมต้องถามคุณว่า คุณเคยสงสัยในตัวเองกี่ครั้งแล้ว เวลาคุณกำลังจะก้าวไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้นในชีวิต คุณเคยบอกตัวเองไหมว่า นี่ไม่ใช่สำหรับฉัน ฉันไม่มีวันทำได้ หรือสิ่งพวกนี้ใช้ได้กับคนอื่นแต่ฉันไม่เหมือนพวกเขาผมเข้าใจดีเพราะเสียงแบบนั้นก็เคยดังก้องอยู่ในหัวของผมเช่นกัน ปัญหาคือหลายคนคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อมีเงิน แต่จริงๆ แล้วเงินจะมาหาเราก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนวิธีคิดของเรามันเหมือนกับการพยายามดูรายการโทรทัศน์โดยไม่จูนเข้าช่องที่ถูกต้องคุณจะอยากดูแค่ไหนก็ไม่มีภาพขึ้นมาถ้าไม่อยู่ที่ความถี่ที่ใช่ ผมจำได้เลยตอนที่รับงานทำความสะอาดเป็นครั้งแรกได้ค่าจ้างเดือนและ สิบห้า ดอลลาร์หรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทแม้มันจะน้อยแต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นผมยังมองไม่เห็นความมั่งคั่งในบัญชีธนาคารแต่ผมเริ่มเห็นมันในจินตนาการของผมเอง และนั่นคือจุดเปลี่ยนทั้งหมด จากคนที่เป็นหนี้มากกว่ารายได้ผมกลายเป็นคนที่บริหารสัญญาในหกเมืองต่างกัน รวมถึงลอนดอน ด้วยท่าผม ซึ่งไม่มีการศึกษาระดับสูง ไม่มีเงินทุน ไม่มีการสนับสนุนจากครอบครัวยังทำได้ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ และมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนที่ผมไม่มีวันลืม มากกว่าร้อยละแปดสิบของการตัดสินใจทางการเงินของคนเราไม่ได้มาจากเหตุผล แต่มาจากอารมณ์ความกลัวความไม่มั่นใจความรู้สึกขาดแคลนสิ่งเหล่านี้แหละที่ควบคุมพฤติกรรมของเรา ถ้าคุณไม่รีเซ็ตโปรแกรมความคิดของตัวเองคุณจะใช้ชีวิตภายใต้คำสั่ง ที่ไม่ใช่ของคุณด้วยซ้ำแต่เป็นสิ่งที่มาจากวัยเด็กโรงเรียนสื่อหรือวัฒนธรรม รอบตัวไม่ยุติธรรม ก็จริงแต่มันคือเรื่องจริง คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่จะกำหนดว่าคุณจะก้าวกระโดดทางการเงินได้หรือไม่ไม่ใช่โอกาสที่มาเคาะประตูแต่เป็นว่าใจของคุณ พร้อมจะเปิดประตูนั้น หรือยังคุณเคยทำโอกาสพัง เพราะความกลัวไหม คุณเคยปฏิเสธข้อเสนอเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรไหม ขอเล่าให้ฟังอีกเรื่องวันหนึ่งผมได้รับเชิญให้บรรยายต่อผู้บริหารบริษัทใหญ่ ตอนนั้นผมก็ประสบความสำเร็จพอตัวแล้ว แต่เสียงในหัวก็ยังพูดว่า คุณไม่ใช่คนแบบพวกเขา ผมเกือบจะปฏิเสธเกือบจะพูดว่า ไม่ ด้วยความกลัวว่าจะดูด้อยค่า แต่ผมจำได้ว่าบนบัตรที่พกไว้เขียนไว้ว่า ผมคือชายผู้มั่งคั่งทรงพลัง และมีอิทธิพลที่กำลังช่วยเหลือผู้คนนับล้านทั่วโลก และในวินาทีนั้นผมตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้ว ที่ผมต้องใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่ผมเชื่อ ผลลัพธ์คือการบรรยายนั้นประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ไม่ใช่เพราะฉันสมบูรณ์แบบแต่เป็นเพราะจิตใจของฉัน ตั้งอยู่ในที่ที่ถูกต้องคุณไม่จำเป็นต้องรอให้บางสิ่งเกิดขึ้นก่อน ถึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้เวลาที่เหมาะสมคือเดี๋ยวนี้จิตใจมาก่อนผลลัพธ์เสมอ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมก้าวกระโดดครั้งต่อไปของคุณจึงขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณมองตัวเองในวันนี้มันไม่เกี่ยวยอวกับงานที่คุณทำหรือเงินเดือนที่คุณได้รับแต่มัน เกี่ยวกับภาพลักษณ์ของตัวคุณเองที่คุณยึดมั่นไว้ในใจทุกวันคุณมองตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไป หรือเป็นคนที่พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์เชื่อเถอะว่าเมื่อคุณเปลี่ยนความคิด แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนตามไปด้วยตั้งแต่การลุกจากเตียงในตอนเช้าวิธีที่คุณพูดกับผู้คน ไปจนถึงวิธีที่คุณเผชิญหน้ากับความท้าทาย เพราะคุณเลิกใช้ชีวิตในโหมดเอาตัวรอดแล้ว เริ่มใช้ชีวิตในโหมดการสร้างสรรค์ และในโหมดนั้นเองที่ปาฏิหาริย์เริ่มต้นขึ้น ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสัญญากับคุณถึงสูตรวิเศษใดๆ ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนคุณว่าคุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว แค่ต้องใช้มันให้ถูกทาง และถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้กำลังพูดกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับคุณนั่นก็เพราะมันเป็นเรื่องของคุณจริงๆ เพราะในใจลึกๆคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ คุณแค่ต้องจำมันให้ได้และเริ่มต้นเดี๋ยวนี้เลย เมื่อคุณได้ยินคำว่า จินตนาการ สิ่งแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรบางทีคุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องของเด็ก เป็นสิ่งที่ไกลจากความเป็นจริงแต่ให้ฉันบอกความจริงกับคุณที่คนส่วนใหญ่มักไม่เข้าใจ จินตนาการของคุณคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีในการเปลี่ยนชีวิต มันจริงยิ่งกว่าสิ่งที่คุณสัมผัสได้ด้วยมือเพราะทุกสิ่งที่คุณสัมผัสได้ในวันนี้ล้วนเคยเป็นเพียงแค่ความคิด ในจินตนาการของใครบางคนมาก่อนโทรศัพท์ที่คุณใช้ดูวิดีโอนี้รถที่คุณขับบ้านที่คุณอาศัยอยู่ทั้งหมด เริ่มต้นจากจิตใจของใครบางคน แต่คนส่วนใหญ่มักใช้พลังนี้ผิดทางแทนที่จะจินตนาการถึงความสำเร็จ พวกเขากลับจินตนาการถึงความล้มเหลวแทนที่จะสร้างภาพของทางออกพวกเขากลับซ้อมเหตุการณ์ร้ายๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวคุณเคยสังเกตไหมว่าคุณสร้างฉากในใจขึ้นมากี่ครั้งที่ทุกอย่างผิดพลาดที่เงินไม่เข้ามาที่บิลต่างๆทะลุเพดานที่โอกาสหายวับไปต่อหน้าต่อตา แล้วที่น่าคิดคือกี่ครั้งแล้วที่สิ่งที่คุณกลัวและจินตนาการเอาไว้กลายเป็นเรื่องจริงคุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะสมองของคุณไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสิ่งที่จินตนาการอย่างชัดเจนได้วิทยาศาสตร์ด้านสมองพิสูจน์แล้วงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เผยแพร่ในวารสารด้านสรีรวิทยาของระบบประสาทระบุว่าแค่จินตนาการถึงการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อก็สามารถกระตุ้นบริเวณเดียวกันของสมองที่ถูกใช้ในการเคลื่อนไหวจริงได้แล้ว นั่นหมายความว่าเมื่อคุณจินตนาการถึงชีวิตใหม่ คุณกำลังฝึกสมองให้จดจำและสร้างความเป็นจริงนั้นขึ้นมาแต่คนส่วนใหญ่กลับใช้พลังนี้ทำลายตัวเอง พวกเขาจินตนาการว่าตัวเองจะถูกไล่ออกว่าเงินจะหมดว่าพวกเขาไม่เก่งพอว่าพวกเขาจะล้มเหลวอีกครั้งและสมองก็ทำงานเหมือนผู้ช่วยที่ว่าง่ายมันตอบกลับว่าได้เลยงั้นเรามาทำให้มันเป็นจริงกันเถอะ
Change my results.
ตอนนี้ตั้งใจฟังให้ดี คุณสามารถพลิกเกมนี้ได้คุณสามารถเริ่มใช้จินตนาการเพื่อสร้างประโยชน์ ให้กับตัวเองสิ่งแรกที่ฉันทำเมื่อตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตคือเขียนสิ่งที่ฉันต้องการบรรลุลงในกาดใบเล็กๆใบหนึ่งฉันอ่านมันทุกวันหลับตาแล้วมองเห็นตัวเองใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งนั้นฉันไม่ได้แค่หวังฉันใช้ชีวิตอยู่กับภาพนั้นในใจ ฉันยังจำคืนหนึ่งได้ชัดเจน ตอนนั้นฉันยังคงทำความสะอาดออฟฟิศอยู่ฉันเหนื่อยมากคุกเข่าอยู่บนพื้นในบริษัทแห่งหนึ่งในโตรอนโตเช็ดพื้นด้วยผ้าขี้ริ้วเก่าๆแต่ในใจของฉัน ฉันยืนอยู่บนเวทีกำลังพูดต่อหน้าผู้คนนับพันฉันรู้สึกถึงแสงไฟได้ยินเสียงปรบมือและมองเห็นใบหน้าของผู้คนเหล่านั้นทั้งหมดนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินกว่าจะเป็นความจริงในชีวิตของฉันในตอนนั้น แต่ฉันไม่เคยหยุดจินตนาการเลยแม้แต่วินาทีเดียวไม่นานนัก ภาพในใจที่ฉันวาดไว้อย่างชัดเจนก็กลายเป็นความจริงในโลกภายนอกของฉันแล้วคุณล่ะคุณใช้เวลาทุกวันจินตนาการถึงอะไรคุณเห็นตัวเองกำลังเติบโตมั่งคั่งหรือแค่เอาตัวรอดไปวันๆคุณมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนที่มั่นใจและเข้มแข็งหรือเป็นคนที่วิตกกังวลและหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาหยุดเดี๋ยวนี้แล้วลองคิดดูถ้ามีคนแปลกหน้าคนหนึ่งสามารถมองเห็นความคิดลึกๆในใจคุณเขาจะบอกว่าคุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือแค่ย่ำอยู่กับที่ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ว่าทุกสิ่งรอบตัวเรานั้นถูกสร้างขึ้นโดยคนที่ไม่ได้ฉลาดไปกว่าเราความแตกต่างมีแค่เพียงอย่างเดียวคือพวกเขาใช้จินตนาการเป็นเครื่องมือในการสร้างไม่ใช่กรงขังความคิดของตัวเองและนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้คุณอาจจะคิดว่าแต่บ๊อบฉันเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงฉันขอบอกคุณว่าคนที่มองโลกตามความเป็นจริงนั้นอาศัยอยู่ในโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ฝันคนที่กล้าจินตนาการคือคนที่กำหนดทิศทางของอนาคตคุณรู้หรือไม่ว่าวอลต์ดิสนีย์เคยถูกไล่ออกจากหนังสือพิมพ์ด้วยเหตุผลว่า เขาขาดจินตนาการเขาอาจจะยอมรับคำพูดนั้นเป็นความจริงก็ได้แต่เขาไม่ทำเขาสร้างอาณาจักรมูลค่าประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทไทยจากหนูการ์ตูนตัวหนึ่งแล้ว ถ้าเขาเชื่อในมุมมองจำกัดของความเป็นจริงที่คนอื่นโยนให้ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบฝึกหัดที่คุณควรทำทุกวันทุกเช้าก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์หรือเปิดข้อความใดๆให้หลับตาสักสองนาทีแล้ว จินตนาการถึงชีวิตที่คุณอยากมีให้ชัดที่สุดรู้สึกให้เหมือนว่าคุณอยู่ในนั้นจะริงริงมองเห็นมันได้ยินเสียงสัมผัสสิ่งต่างๆและตอบสนองกับมันฝึกทำแบบนี้ทุกวันแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นเพียงความฝันก็ตามเพราะในสายตาของจักรวาลสิ่งที่เรารู้สึกลึกซึ้งในจิตใจนั้นจะเริ่มปรากฏออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงและขอให้คุณจำไว้ว่าอย่ารอให้คนอื่นมายืนยันความฝันของคุณพวกเขาไม่จำเป็นต้องเข้าใจ หรือแม้แต่เชื่อมันตอนที่ผู้คนบอกกับฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้ฉันก็แค่ยังคงจินตนาการต่อไปและวันนี้ฉันก็อยู่ตรงนี้แล้วสิ่งที่เคยถูกมองว่าบ้ากลายเป็นชีวประวัติของฉันไปแล้ว ตอนนี้ถึงตาคุณใช้จินตนาการของคุณให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมันเพื่อสร้างขยายและเปลี่ยนแปลงเพราะคุณจะไม่มีวันไปถึงความเป็นจริงที่คุณมองไม่เห็นด้วยจิตใจของคุณเองและถ้าตอนนี้คุณยังนึกภาพนั้นนองไม่ออกนั่นแหละคือตำแหน่งที่คุณต้องเริ่มเพราะถ้าขาดสิ่งนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่ถ้าคุณมีสิ่งนี้ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนได้การตัดสินใจคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ฉันไม่ได้พูดถึงแค่ความอยากหรือความฝันแต่ฉันพูดถึงการตัดสินใจจริงๆ การยุติความลังเลและพูดด้วยความหนักแน่นว่านี่แหละคอ คือสิ่งที่ฉันจะทำไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม คนส่วนใหญ่ไม่เคยตัดสินใจจริงจังในชีวิตเลยพวกเขาลังเลรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแต่ช่วงเวลานั้นไม่เคยมาถึงเพราะเวลาที่ใช่นั้นจะปรากฏขึ้นหลังจากคุณตัดสินใจแล้วไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเมื่อครั้งที่จอห์น เอฟ เคนเนดีถามแวร์เนอร์ ฟอน บราวน์ว่าจำเป็นต้องมีอะไรบ้างเพื่อส่งมนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์และพากลับมาอย่างปลอดภัยเขาได้รับคำตอบเพียงหนึ่งเดียวว่าความตั้งใจที่จะทำคุณเห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีไม่ใช่งบประมาณประมาณสองล้านล้านบาทไทยแต่มันคือความตั้งใจการตัดสินใจและคอ
He said to the world,
คำตอบนั้นทรงพลังมาก
but to one person.
เพราะมันแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากจิตใจของคุณแม้แต่เสรีภาพทางการเงินของคุณเอง แล้วอะไรที่กำลังฉุดรั้งชีวิตของคุณไว้ในตอนนี้เงินเดือนที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยอาชีพที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจอีกต่อไป โครงการที่ไม่เคยหลุดพ้นจากหน้ากระดาษสาเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนว่าเกิดจากปัจจัยภายนอกแต่รากเหง้าจริงๆแล้วอยู่ข้างในตัวคุณเองมันคือการขาดการตัดสินใจและการตัดสินใจที่ฉันพูดถึงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจแต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นพลังงานเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งร่างกายและจิตใจเปล่งเสียงว่าจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่ยอมรับอะไรที่ต่ำไปกว่าสิ่งที่ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตอยู่กับมัน ฉันจำช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของฉันได้ตอนนั้นฉันเพิ่งเริ่มประสบความสำเร็จและโอกาสหนึ่งก็ปรากฏขึ้นการเปิดสาขาใหม่ของธุรกิจในอีกประเทศหนึ่งมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงฉันไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลายคนรอบตัวฉันพูดว่าบ๊อบระวังหน่อยเดินช้าๆก็ได้สิ่งที่คุณมีตอนนี้มันดีอยู่แล้วจะไปเสี่ยงทำไม
You know, it never entered my
และในชั่วขณะหนึ่งเสียงเหล่านั้นก็สะท้อนอยู่ในใจฉัน แต่แล้วฉันก็นึกถึงสิ่งหนึ่งที่ฉันเคยเรียนรู้จากหนึ่งในที่ปรึกษาของฉันว่าความสงสัยคือขโมยมันขโมยความฝันไปก่อนที่มันจะได้ถือกำเนิดขึ้น
He said, you read and
ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจฉันไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้รอความมั่นใจฉันแค่พูดว่าใช่และคำว่าใช่ นั้นก็เปลี่ยนทิศทางชีวิตของฉันไปตลอดกาล คุณเคยคิดไหมว่าคุณพลาดโอกาสไปกี่ครั้งเพียงเพราะไม่ตัดสินใจกี่ครั้งที่คุณพูดว่าขอคิดดูก่อนในขณะที่จริงๆแล้วคุณควรจะพูดว่าฉันจะทำและสิ่งที่แย่กว่าคือคุณอาจจำโอกาสเหล่านั้นไม่ได้เลยพวกมันผ่านมาเงียบๆไม่มีเสียงเพราะความลังเลฆ่ามันไปก่อนที่มันจะมีโอกาสได้เกิด และนี่คือความจริงที่อาจทำให้ไม่สบายใจ ชีวิตปัจจุบันของคุณเป็นผลโดยตรงจากการตัดสินใจ หรือการไม่ตัดสินใจที่คุณได้ทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและก่อนที่คุณจะพูดว่า แต่ฉันไม่มีทางเลือก ขอให้ฉันเตือนคุณว่า การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง และมันมักจะเป็นการตัดสินใจที่พาคุณไปสู่สถานที่ที่คุณกลัวที่สุด ข้อมูลจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียแสดงให้เห็นว่าผู้ใหญ่ โดยเฉลี่ยตัดสินใจอย่างมีสติประมาณ เจ็ดสิบ ครั้งต่อวัน ซึ่งเท่ากับมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้งต่อปีการตัดสินใจส่วนใหญ่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่บางครั้งมีเพียงไม่กี่ครั้ง การตัดสินใจบางอย่างนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ และฉันกำลังพูดถึงการตัดสินใจแบบนั้น การตัดสินใจที่พาคุณออกจากพื้นที่ปลอดภัย การตัดสินใจที่ทำให้คุณรู้สึกกลัวจนปั่นป่วน ในท้องการตัดสินใจที่ทำให้คุณสงสัยในตัวเอง แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณเติบโต ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมขอให้ฉันบอกคุณไว้เลยว่า ไม่มีใครที่พร้อมจริงๆ เมื่อตอนที่ฉันเริ่มจัดสัมมนาครั้งแรกฉันตัวสั่นจริงๆ เสียงสั่นมือเหงื่อออกแต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้สิ่งใดมาขวางทางฉันได้และการตัดสินใจนั้น เองที่ทำให้ฉันยืนหยัดมั่นคงแม้ในตอนที่ทุกอย่างรอบตัวดูไม่แน่นอน คุณต้องตัดสินใจว่าจะเลิกอยู่ในที่เดิมๆ ต้องเลิกหวังว่าคนอื่นจะมาช่วยคุณต้องลงมือทำอย่างกล้าหาญแม้ในเวลาที่คุณยังรู้สึกกลัวเพราะความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัว แต่มันคือการลงมือทำทั้งๆที่ยังกลัวอยู่ และเมื่อคุณตัดสินใจอย่างแท้จริงบางสิ่งที่ทรงพลังจะเกิดขึ้น ชีวิตจะเริ่มตอบสนองคุณโอกาสจะปรากฏขึ้นผู้คน จะเดินเข้ามาเส้นทางจะเริ่มเปิดออกเพราะคุณได้เริ่มเคลื่อนไหว และนี่คือประเด็นสำคัญ การตัดสินใจต้องมาก่อนความชัดเจนวิธีการเส้นทางสิ่งเหล่านั้นจะตามมาภายหลัง สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ถูกต้อง คุณไม่สามารถเชื่อมโยงจุดต่างๆได้ โดยการมองไปข้างหน้าคุณต้องหันกลับไปดูจึงจะเข้าใจ ดังนั้นหยุดรอที่จะเข้าใจทุกอย่างให้กระจ่างก่อน คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะทำอย่างไร คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรแล้วตัดสินใจ ถ้าสิ่งนี้สื่อถึงหัวใจของคุณงั้น ฉันมีข้อเสนอให้คุณตอนนี้ ไม่ใช่แค่ความปรารถนา ไม่ใช่แค่ไอเดียเลื่อนลอย แต่คือการตัดสินใจที่ชัดเจน หยิบกระดาษขึ้นมาเขียนลงไปว่า นับจากวันนี้ฉัน ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันปรารถนาฉันตัดสินใจที่จะเติบโตและเจริญรุ่งเรือง ฉันตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในตัวเองเขียนประโยคนี้ ลงไปเดี๋ยวนี้ และอ่านมันทุกวันจนกว่าความจริงข้อนี้จะซึมลึกเข้าไปในทุกเซลล์ของร่างกายคุณ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่กำหนดตัวตนของเราไม่ใช่อดีต ไม่ใช่ประวัติการทำงาน และไม่ใช่สถานการณ์รอบตัวแต่คือการตัดสินใจของเรา และเมื่อคุณตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม จักรวาลทั้งหมด จะเคลื่อนไหวตามคุณ ฉันเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของเรื่องนี้ และคุณเองก็สามารถเป็นได้เช่นกัน หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่ฉันค้นพบในชีวิตก็คือคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเป้าหมายไปโดยสิ้นเชิง เพราะเงินโอกาสและการเชื่อมโยงต่างๆทั้งหมดล้วนเป็นภาพสะท้อนของสภาวะภายในของคุณหากคุณต้องการได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปคุณต้องเริ่มลงมือทำในแบบของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในความจริงใหม่นั้นแล้ว สิ่งที่ฉันพูดไม่ใช่การแกล้งทำแต่เป็นความสอดคล้องระหว่างความคิดกับการกระทำเพราะทุกครั้งที่คุณต้องการบางอย่างแต่กลับปฏิบัติตัวสวนทางกันคุณจะส่งสัญญาณที่สับสนออกไปและจักรวาลไม่ตอบสนองต่อความสับสนมันตอบสนองต่อรูปแบบที่ชัดเจนและสม่ำเสมอ ดังนั้นหากคุณอยากใช้ชีวิตแบบคนที่มั่งคั่งประสบความสำเร็จและเติมเต็มคุณต้องเริ่มมีพฤติกรรมแบบนั้น ตั้งแต่ตอนนี้แม้ทุกอย่างยังไม่เกิดขึ้น ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาฉันในงานสัมมนาเธอบอกว่าอยากเริ่มธุรกิจของตัวเองแต่พูดว่าฉันจะเริ่มทำตัวเหมือนเป็นผู้ประกอบการก็ต่อเมื่อฉันมีเงินแล้วฉันมองเข้าไปในตาเธอแล้วพูดว่าคุณจะมีเงินก็ต่อเมื่อคุณเริ่มทำตัวเหมือนเป็นผู้ประกอบการก่อนเธอเงียบไปอยู่ครู่หนึ่งและในขณะนั้นเองเหมือนบางสิ่งในใจเธอเปลี่ยนแปลงนี่แหละคือสิ่ง ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ที่เดิม พวกเขารอรอให้ผอมก่อนถึงจะกล้ามั่นใจรอให้ได้เลื่อนตำแหน่งถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ารอให้มีเงินถึงจะรู้สึกเป็นอิสระ แต่ความจริงคือตรงกันข้ามคุณต้องรู้สึกมั่นใจมีคุณค่า และเป็นอิสระเสียก่อนโลกภายนอกถึงจะเปลี่ยนตามไม่ใช่เพราะเวทมนต์แต่เพราะการกระทำของคุณเริ่มสะท้อนตัวตนใหม่ของคุณและเมื่อฉันพูดถึงการกระทำฉันไม่ได้หมายถึงการใช้เงินซื้อของที่คุณยังไม่มีปัญญาจ่ายหรือแกล้งทำว่าคุณมีชีวิตที่ไม่มีจริงแต่ฉันหมายถึงท่าทีความคิดและวินัยของคุณ คุณตื่นขึ้นมายังไงในแต่ละวันลุกขึ้นมาด้วยความเฉื่อยชาหรือด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนคุณพูดกับผู้อื่นอย่างไรด้วยความไม่มั่นใจหรือด้วยความมั่นคงคุณเผชิญกับปัญหาแบบไหนเหมือนเหยื่อหรือผู้นำสิ่งเหล่านี้คือการตัดสินใจรายวันที่กำหนดพลังงานที่คุณส่งออกไปใช่ฉันพูดถึงพลังงานเพราะทุกสิ่ง ในจักรวาลล้วนเป็นการเคลื่อนไหวของพลังงานและคุณส่งพลังงานออกไปในทุกความคิดคำพูดและการกระทำและสิ่งที่คุณส่งออกไปมันย้อนกลับมาหาคุณ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลเฟลียนที่แสดงให้เห็นว่าคนที่ยืนด้วยท่าทางของผู้นำแม้เพียงแค่สองนาทีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาจริงๆระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอรอนเพิ่มขึ้นฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลลดลงและรู้สึกมั่นใจมากขึ้นกล่าวคือร่างกายตอบสนองต่อพฤติกรรมและโลกก็ตอบสนองต่อร่างกายของคุณ รู้ไหมฉันเรียนรู้เรื่องนี้จากการใช้ชีวิตจริงมีช่วงหนึ่งที่ฉัน ต้องเดินทางไปพูดตามงานต่างๆแต่ฉันไม่มีเงินพอจะพักในโรงแรมที่วิทยากรคนอื่นๆพักกันแล้วฉันทำอย่างไรน่าเหรอฉันก็ไปอยู่ดี ฉันมักจะไปถึงก่อนเวลาคอยสังเกตว่าพวกเขาวางตัวอย่างไรพูดอย่างไรแต่งตัวแบบไหนและมีท่าทีต่อโลกอย่างไรแล้วฉันก็เริ่มทำแบบเดียวกันไม่ใช่เพราะอยากลอกเลียนแบบแต่เพราะฉันกำลังฝึกทั้งจิตใจและร่างกายให้สอดคล้องกับระดับใหม่ที่ฉันต้องการจะไปให้ถึงและไม่นานนักความเป็นจริงของฉันก็เริ่มสะท้อนสิ่งนั้นออกมาคุณเคยคิดบ้างไหมว่า หากบัญชีธนาคารของคุณวันนี้มีเงินเต็มไปหมดคุณจะใช้ชีวิตยังไง ถ้าตารางนัดของคุณแน่นขนาดไปด้วยลูกค้า ถ้าคุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณเคยใฝ่ฝันมาตลอดคุณจะรอให้ถึงวันจันทร์ก่อนเริ่มลงมือ ไหม คุณจะยังเสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระไหม คุณจะยังลังเลที่จะก้าวออกมาแสดงตัวตนของคุณไหม แน่นอนว่าไม่แล้วทำไมคุณถึงยังคงทำแบบนั้นอยู่ ระดับการเงินขั้นต่อไปของคุณมีอยู่แล้ว มันไม่ได้ซ่อนอยู่และไม่ได้อยู่ไกลเลยมันแค่อยู่ในคลื่นความถี่ที่แตกต่าง จากที่คุณกำลังสั่นสะเทือนอยู่ตอนนี้ และคุณจะเข้าถึงมันได้ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มแสดงออกเหมือนคนที่อยู่ในระดับนั้นแล้ว มันเหมือนกับการเปลี่ยนคลื่นสถานีวิทยุเพลงนั้นเล่นอยู่แล้ว คุณแค่ต้องปรับคลื่นให้ตรง ดังนั้นนี่คือความท้าทาย ตลอด เจ็ด วันต่อจากนี้ ให้คุณตื่นขึ้น และใช้ชีวิต ในฐานะเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองแต่งกายอย่างมีเจตนาพูดอย่างมั่นใจเดินอย่างมีพลังตัดสินใจราวกับว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว แม้ว่าภายในของคุณจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจก็ตาม เพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นแบบนี้ จากภายนอกสู่ภายในและจากภายในสู่ภายนอกจนกระทั่งไม่มีเส้นแบ่งอีกต่อไประหว่างสิ่งที่คุณแกล้งเป็นกับสิ่งที่คุณได้กลายมาเป็นแล้ววันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับไปคุณจะเห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่คุณเข้าใจ ยิ่งนี้จริงๆ วันที่คุณหยุดรอให้ชีวิตเกิดขึ้น และเริ่มสร้างชีวิตด้วยตัวคุณเองนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันทำและนั่นคือสิ่งที่คุณก็สามารถทำได้เช่นกันเริ่มเลยตอนนี้เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนจากภายในโลกก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปลี่ยนตามความจริงที่คุณปรารถนานั้นมีอยู่แล้วคุณแค่ต้องสอดคล้องกับมันด้วยวิธีที่คุณคิดรู้สึกและกระทำจากนี้ไปไม่มีอะไรภายนอกที่จะเปลี่ยนแปลงได้หากคุณยังไม่เปลี่ยนภายในและเมื่อคุณเข้าใจมันจริงๆและใช้ชีวิตตามนั้นมันจะไม่มีวันหวนกลับคุณจะอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุดของกอ
The rest of your life.
หาระเติบโตการขยายตัวและความมั่งคั่งและถ้าสิ่งที่ฉันพูดมานี้ตรงกับหัวใจของคุณขั้นตอนต่อไปก็กำลังรอคุณอยู่วิดีโอที่ปรากฏบนหน้าจอของคุณในตอนนี้คือขั้นถัดไปในเส้นทางนี้เมื่อคุณดูมันคุณจะได้ยกระดับสติปัญญาของตนเองขึ้นอีกขั้นและกลายเป็นตัวคุณที่ดีขึ้นอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้อาจเป็นสิ่งที่แยกคุณในวันนี้กับคุณที่เกิดมาเพื่อเป็นขอบคุณที่อยู่กับฉันมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป